ยุคปัจจุบันอาหารในโลกของเรามีมากมายหลากหลายให้เลือกทานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงทำให้ร่างกายของเรารับไขมันเกินความจำเป็น ก่อให้เกิดปัญหาโรคอ้วนและโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคไขมันในเส้นเลือด โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ไขมันพอกตับ โรคเกาต์ โรคเบาหวาน ข้อกระดูกเสื่อม โรคระบบทางเดินหายใจ โรคนิ่วในถุงน้ำดี และโรคมะเร็งบางชนิด เยอะขนาดนี้รับมือกันยังไงดีคะเนี่ย ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเรามี Knaplus ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติถึง เจ็ด ชนิด ไม่ว่าจะเป็นใยอาหารจากแอปเปิล สารสกัดจากกระบองเพชร แอลคาร์นิทีน สารสกัดจากส้ม สารสกัดจากเมล็ดกาแฟเขียว สารสกัดจากผลส้มแขก และสารสกัดจากเห็ดหลินจือ ซึ่งจะเข้าไปช่วยยับยั้งไขมันใหม่ สลายไขมันเก่า เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่าย ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสอีกด้วย ปลอดภัยไม่ทำให้โทรม ไม่โยโย่ ช่วยให้รูปร่างของคุณกระชับได้สัดส่วนมากยิ่งขึ้น ห่างไกลจากโรคอ้วน สุขภาพดี ลดน้ำหนักแบบปลอดภัยได้ด้วย Knaplus ง่ายๆ เพียงวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้า สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้แล้ววันนี้ Knaplus ดีต่อใจ ดีต่อคุณ อุ่นใจมี Knaplus